ถ้าคุณคิดว่าสุนัขซื่อสัตย์มีแค่ความรักเรื่องนี้จะทำให้คุณรู้ว่ามันยังซ่อนความลับของเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่มีใครรู้มาตลอดหลายปีเรื่องราวสุดซึ้งของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ คุณจะร้องไห้เมื่อดูวิดีโอนี้ ลมอ่อนพัดผ่านทุ่งหญ้ากว้าง แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดลงบนเส้นขนของสุนัขตัวหนึ่ง มันนั่งนิ่งอยู่ข้างถนนที่เงียบสงบ ดวงตาของมันแดงก่ำ เหมือนเพิ่งผ่านคืนที่ยาวนาน เต็มไปด้วยความคิดถึง เสียงรถวิ่งผ่านเป็นระยะ แต่ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครมองเห็นความเดียวดายที่กำลังกัดกินหัวใจเล็กๆของมัน มันหันมองไปยังม้านั่งเก่า ม้านั่งที่ครั้งหนึ่งมีชายวัยกลางคนนั่งข้างมันทุกวัน ชายที่เคยลูบหัวมันด้วยมืออุ่น กลิ่นน้ำหอมของเจ้าของยังติดอยู่ในความทรงจำ กลิ่นที่ค่อยๆเลือนหาย จนแทบจับไม่ได้ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม เมฆสีเทาเคลื่อนเข้ามาช้าๆ สุนัขขยับตัวเล็กน้อย เหมือนกำลังตั้งใจรอฟ้าฝนที่กำลังจะตก เสียงฟ้าร้องแผ่วเบาดังขึ้น มันสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เหมือนถูกผูกไว้ด้วยบางอย่างที่มองไม่เห็น สายตาของมันจับจ้องไปที่ถนนด้านหน้า จ้องเหมือนกำลังมองหาบางคน บางคนที่มันยังเชื่อว่าจะกลับมา ผู้คนในละแวกนั้นเริ่มสังเกตเห็น บางคนเข้ามายื่นข้าวให้ แต่สุนัขเพียงแค่ดม ก่อนจะหันกลับไปมองถนนอีกครั้ง หญิงชราคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเวทนา เธอเอื้อมมือแตะแผงคอของมัน ขณะนั้นเอง สุนัขเงยหน้าขึ้น แววตาของมันสั่นไหว เหมือนกำลังกลั้นบางอย่างที่เจ็บลึก หญิงชรานิ่งงัน เธอรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติในดวงตาคู่นั้น บางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความคิดถึง ลมแรงพัดเข้ามา ทุ่งหญ้าเริ่มไหว กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น สุนัขยกขาหน้าขึ้น วางลงบนม้านั่งเก่าที่ว่างเปล่า เหมือนกำลังกอดบางสิ่งที่ไม่เหลืออยู่แล้ว หญิงชราหยุดหายใจไปชั่วขณะ เธอเห็นรอยข่วนเล็กๆบนม้านั่ง รอยที่เหมือนกับมันพยายามปีนขึ้นมาหาเจ้าของ ครั้งสุดท้ายในวันที่เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น เสียงไซเรนจากไกลๆดังแว่วมาตามลม สุนัขหันหน้าไปทันที หูตั้ง ดวงตาเบิกกว้าง ภาพในหัวของมันแล่นกลับมาอย่างฉับพลัน ภาพของชายคนนั้น ล้มลงต่อหน้ามัน เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาลงเรื่อยๆ หญิงชราเริ่มสั่น เธอรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงความคิดถึงธรรมดา ไม่ใช่แค่การรอเจ้าของที่ออกไปทำงานแล้วไม่กลับมา แต่เป็นบางสิ่งที่หนักแน่นกว่านั้น ลึกกว่า และเจ็บปวดกว่า สุนัขค่อยๆหันกลับมามองเธอ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าขั้นลึก ความเศร้าที่เหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง ที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน หญิงชราทรุดนั่งลงข้างมัน มือสั่นเทา หัวใจเต้นแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ขณะนั้นเอง สุนัขทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันค่อยๆล้มตัวลงแนบกับม้านั่ง ดวงตาของมันยังคงจับจ้องถนนเบื้องหน้า เหมือนกำลังรอวินาทีที่ใครบางคนจะกลับมาอีกครั้ง และแล้วเสียงฝนเริ่มกระทบพื้น ช้า หนัก และเย็นเยียบ สุนัขหลับตาลงช้าๆ ร่างกายเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังทนกับบางสิ่งที่ลึกกว่าแค่ความหนาวเย็นของสายฝน หญิงชรามองมัน และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นบางสิ่งที่ทำให้ใจของเธอแทบหยุดเต้นฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด เม็ดฝนที่กระแทกพื้นดังชัดเจน แต่เสียงหัวใจของหญิงชราดังกว่า เต้นแรง สั่นไหว เธอเอื้อมมือไปลูบหัวสุนัข ขนของมันเปียกชุ่ม เย็นจนเธอรู้สึกเจ็บแปลบที่ปลายนิ้ว สุนัขค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาคู่เดิมที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความอ่อนล้าแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงชรากัดริมฝีปากแน่น เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียบางอย่าง ทั้งที่เธอเพิ่งรู้จักมันไม่นาน เสียงฟ้าผ่าดังลั่นจากไกลๆ ทำให้สุนัขสะดุ้ง แต่ร่างของมันกลับอ่อนแรงยิ่งกว่าเดิม มันค่อยๆขยับตัว พยายามยืน แต่ขาหลังสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว หญิงชราร้องเรียกมันเบาๆ แต่สุนัขไม่ตอบ มันเพียงแค่หันหน้าไปยังถนนเส้นเดิม ถนนที่มันเฝ้ามองทุกวัน เหมือนเชื่อว่าเจ้าของจะเดินกลับมาจากทิศทางนั้นเสมอ ใบหน้าเปียกชื้นของหญิงชราเต็มไปด้วยน้ำฝนและน้ำตา เธอไม่รู้ว่าตอนนี้อะไรไหลออกมามากกว่า น้ำฝนที่เย็นเฉียบ หรือความสงสารที่เอ่อล้น เธอก้มตัวลง กอดมันเบาๆ ขณะที่เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ ในจังหวะนั้นเอง สุนัขหันหน้าเล็กน้อย จมูกของมันแตะที่แขนของเธอ เป็นการสัมผัสที่แผ่วเบา เหมือนการขอบคุณครั้งสุดท้าย ดวงตาของมันสั่นไหว ราวกับกำลังสื่อสารบางอย่างออกมา แม้ไม่มีเสียงใดๆ หญิงชรากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดบางอย่างในร่างของมัน ความเจ็บปวดที่ไม่ได้เกิดจากร่างกายเท่านั้น แต่เกิดจากหัวใจที่รอใครสักคนนานเกินไป สุนัขค่อยๆหยุดสั่น แต่ลมหายใจของมันเริ่มสั้นลงทีละนิด ทีละนิด เหมือนเวลารอบตัวเริ่มช้าลงอย่างประหลาด เธอรีบพยุงมันขึ้น แต่สุนัขกลับวางหัวลงบนตักของเธอ นิ่ง อ่อนแรง และเงียบผิดปกติ หญิงชราตกใจจนลมหายใจสะดุด เธอมองลงไปที่ดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เคยเปล่งประกายความหวัง ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยแสงสุดท้าย ที่กำลังจะดับลงอย่างช้าๆ และในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากถนนด้านหน้า เสียงที่ทำให้สุนัขลืมตาขึ้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้า หนัก ชัด และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หญิงชราหันไปมอง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นคือใคร หรืออะไร แต่สุนัขรับรู้ก่อนเธอเสมอ มันพยายามขยับ พยายามลุก แม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ ดวงตาของมันเบิกกว้าง เหมือนจำเสียงนั้นได้ทันที หญิงชราเริ่มสั่นหนักกว่าเดิม เพราะนี่คือครั้งแรกที่เธอเห็นแววตาของมัน เต็มไปด้วยความหวังแบบฉับพลัน หลังจากที่มีแต่ความเศร้าตลอดมา เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชัดขึ้น หนักขึ้น และขณะนั้นเอง สุนัขยืนขึ้นด้วยแรงที่เหมือนมาจากความรู้สึกมากกว่าร่างกาย มันจ้องถนน รอ และแทบไม่กระพริบตาเลย หญิงชรากำมือแน่น เธอรู้ว่า วินาทีต่อจากนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป ฉันพร้อมจะเขียนต่อเมื่อคุณบอก ฝีเท้าใกล้เข้ามาจนได้ยินชัดทุกก้าว หญิงชรากลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงจังหวะที่สะท้อนอยู่ในหู สุนัขยืนตัวสั่น ขาหลังแทบรับน้ำหนักไม่ไหว แต่ดวงตาของมันไม่ละจากถนนแม้แต่วินาทีเดียว ชายคนหนึ่งปรากฏร่างจากเงาฝน ร่างสูงใหญ่ ก้าวเดินช้า เสื้อผ้าเปียกชุ่ม เหมือนเดินฝ่าฝนมาไกล หญิงชราเพ่งมอง ใบหน้าของชายคนนั้นค่อยๆชัดขึ้น รอยยิ้มจางๆ ดวงตาที่ดูอ่อนล้า และแผลเป็นเล็กๆข้างคิ้ว ในเสี้ยววินาที สุนัขหอบหายใจแรง เหมือนหัวใจมันกำลังเต้นเร็วกว่าที่ร่างกายรับไหว ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าม้านั่ง เขาก้มตัวลง มองสุนัขด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์บางอย่าง ความแปลกใจ ความตกใจ และความเจ็บปวดที่สลักลึก สุนัขค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แต่ทุกก้าวช้าและหนัก เหมือนกำลังแบกน้ำหนักของความทรงจำทั้งหมดติดตัวมา ชายคนนั้นยื่นมือออกไป มือที่สั่นเล็กน้อย เหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าคือความจริงหรือภาพลวง ปลายนิ้วเขาแตะที่หัวสุนัข ทันทีที่สัมผัส สุนัขนิ่งไปเสี้ยววินาที ก่อนจะซบหัวลงกับมือของชายคนนั้นอย่างหมดแรง หญิงชราตกใจจนพูดไม่ออก เธอเห็นน้ำตาหยดหนึ่ง ไหลลงจากแก้มของชายคนนั้น อย่างช้า หนัก และเจ็บปวด เขากลืนน้ำลาย เสียงของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ชัด แต่หญิงชราได้ยินทุกคำ ฉันตามมันไม่ทันวันนั้น ฉันคิดว่ามันหายไป ฉันคิดว่ามัน เสียงเขาขาดหาย ดวงตาสั่นไหว เหมือนกำลังต่อสู้กับภาพบางอย่างในใจ สุนัขขยับตัวเล็กน้อย มันพยายามเลียมือของเขา แม้ลิ้นของมันจะสั่น แม้ลมหายใจจะเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ ชายคนนั้นรีบประคองมันไว้ แขนของเขาโอบมันแน่น เหมือนพยายามชดเชยทุกวันที่หายไป ฝนยังคงเทลงมา เสียงดังรอบด้าน แต่เสียงสะอื้นของชายคนนั้นชัดกว่า หนักกว่า จนหญิงชราต้องหันหน้าหนี สุนัขหลับตาช้าๆ ร่างกายมันคลายแรงลงทีละนิด แต่ใบหน้ากลับสงบขึ้น เหมือนความกังวลทั้งหมดถูกปลดปล่อย ชายคนนั้นสั่นระริก เขาก้มลงกอดมันแน่น หน้าผากแตะกับหัวของมัน เหมือนกำลังขอร้องให้เวลาหยุดลงเพียงแค่นั้น ลมหายใจของสุนัขบางลง แต่หัวใจของมันเต้นชัดขึ้นในอ้อมแขนของเจ้าของ ชัดในแบบที่บอกว่า มันรับรู้ มันจำได้ มันรอเขามาตลอด หญิงชรายืนมองภาพตรงหน้า เป็นภาพที่ทั้งงดงาม ทั้งเจ็บปวด และบีบหัวใจจนเธอแทบยืนไม่ไหว ชายคนนั้นกระซิบเบาๆ เสียงสั่น เหมือนลมหายใจจะขาด กลับมาหาฉันนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันไม่จากไปอีก สุนัขขยับหูเล็กน้อย เหมือนรับรู้ทุกคำ แม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงใดๆ และแล้ว ในขณะที่เสียงฝนค่อยๆเบาลง ในขณะที่ลมอุ่นพัดผ่านทุ่งหญ้า ในขณะที่หัวใจของชายคนนั้นเต้นแรงจนสั่นทั้งตัว สุนัขเงยหน้าขึ้นช้าๆ จ้องเขาเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยแววตาที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยหายไปจากใจมันเลย ขณะที่หญิงชรากำมือแน่น และกลั้นหายใจ ราวกับโลกกำลังรอสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวินาทีถัดมาดวงตาของสุนัขสะท้อนภาพใบหน้าของเจ้าของ ภาพที่มันเฝ้ารอ ภาพที่มันจำได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ชายคนนั้นยื่นมือขึ้นเช็ดน้ำตาของตัวเอง มือสั่นไม่หยุด เขาพยายามยิ้มให้มัน แต่ริมฝีปากสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ฝนหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้ามาแทนที่ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของสุนัข และเสียงหัวใจของชายหนุ่มที่เต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ สุนัขเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง มันขยับตัวใกล้เขา ซบหัวลงที่อกของเขา เหมือนต้องการยืนยันว่า นี่คือที่ของมันมาตลอด ชายคนนั้นโอบมันแน่น ราวกับกลัวว่าถ้าเขาปล่อยมือแม้เพียงวินาทีเดียว มันจะหายไปอีกครั้ง เหมือนวันที่เขาไม่อาจตามมันทัน หญิงชราน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกว่ากำลังเป็นพยานของบางสิ่ง บางสิ่งที่สั่นสะเทือนลึกลงไปในใจคนทุกคน ที่เคยรักใครสักคนจนเกินคำอธิบาย สุนัขกระพริบตาช้า ลมหายใจอุ่นของมันกระทบกับอกของชายหนุ่ม อ่อน เบา และอ่อนแรงกว่าเดิมมาก ชายคนนั้นรีบจับตัวมันประคองไว้อีกครั้ง เขาก้มลงใกล้ใบหน้าของมัน พูดด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงที่ฟังออกว่ามีทั้งความรักและความเสียใจปนกันอย่างเข้มข้น ฉันกลับมาแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะไม่ปล่อยเธอคนเดียวอีกเลย สุนัขลืมตา ภาพสุดท้ายที่มันเห็นคือชายที่มันรักที่สุด คนที่มันรอทุกวัน คนที่มันเชื่อว่าจะกลับมาเสมอ ขณะนั้นเอง ลมอุ่นพัดผ่าน หญ้าเอ็นไปตามแรงลม ท้องฟ้าเปิดออกให้เห็นแสงอ่อนๆ สุนัขขยับหูเล็กน้อย เหมือนตอบรับคำของเขา เหมือนบอกว่า มันได้ยินทุกคำ หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ เธอไม่กล้าพูดอะไร เพราะกลัวเสียงของเธอจะทำให้ช่วงเวลานั้นแตกสลาย ชายหนุ่มโน้มตัวลง กอดสุนัขไว้แน่นกว่าเดิม ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในขนที่เปียกของมัน เสียงสะอื้นสั่นออกมาจากอกของเขาอย่างห้ามไม่อยู่ สุนัขหัวใจเต้นช้า ช้าลงอีกครั้ง เหมือนกำลังมอบวินาทีสุดท้ายให้กับอ้อมกอดที่มันเฝ้าฝัน หญิงชราเห็น ลมหายใจของมันค่อยๆเบาบางลง เห็นเปลือกตาของมันเริ่มปิดลง อย่างสงบ อย่างอ่อนโยน อย่างหมดห่วง ชายหนุ่มเอ่ยเรียกชื่อมันเบาๆ เสียงเขาแทบขาดห่วง แต่สุนัขยังตอบสนอง ด้วยการขยับหางช้าๆ เป็นครั้งแรก หลังจากที่มันไม่เคยขยับหางเลยตั้งแต่เขาหายไป มันขยับ เบา แต่ชัดเจน เหมือนกำลังบอกว่า มันดีใจที่ได้เจอเขาอีกครั้ง ดวงตาของมันเปิดอยู่เพียงครึ่งเดียว แสงสุดท้ายในดวงตานั้น ยังคงทอออกมาด้วยความรักอันซื่อสัตย์ ความรักที่ไม่เคยลดลงแม้วันเดียว ชายหนุ่มสะอื้นหนักขึ้น เขากอดมันแรงขึ้น จนตัวเขาสั่นตามลมหายใจที่ถี่จัด และแล้ว สุนัขหายใจเข้า ลึกครั้งหนึ่ง ก่อนผ่อนออก ช้า สม่ำเสมอ เหมือนกำลังวางความเจ็บปวดทั้งหมดลง หญิงชรารู้ทันทีว่า วินาทีสำคัญกำลังจะมาถึง เธอหลับตา สวดในใจ แม้ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสวดอะไร แต่ขณะนั้นเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะนิ่งสนิท สุนัขรวบรวมแรงสุดท้าย เงยหน้าขึ้น จ้องหน้าเจ้าของตรงๆ แววตาเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่มีเสียง แต่แรงจนรู้สึกได้ถึงกระดูก ข้อความที่ทำให้ชายคนนั้นตัวชา หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแววตานั้นกำลังจะเผยออกมาในวินาทีถัดไป ดวงตาของสุนัขยังคงจับจ้องเจ้าของอย่างแน่วแน่ แม้แสงในดวงตาจะใกล้ดับลง แต่กลับมีประกายบางอย่างที่ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก ประกายที่เหมือนกำลังบอกความจริงบางอย่าง ความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ลมหายใจของเขาติดขัด มือที่กอดสุนัขแน่นเริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้ หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะพุ่งออกมาจากอก สุนัขขยับหัวเล็กน้อย เงยขึ้นจนจมูกเกือบแตะคางของเขา ท่าทางเหมือนพยายามสื่อสาร เหมือนกำลังบอกบางสิ่งที่มันเก็บไว้ นาน มาก หญิงชรามองภาพตรงหน้า เธอเห็นใบหน้าของสุนัขผ่อนคลายลง แต่แววตาของมันกลับลึกขึ้น ลึกจนเหมือนมีเรื่องราวทั้งชีวิตซ่อนอยู่ในนั้น ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย เสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ออกจากลำคอ มีอะไรหรือ เกิดอะไรขึ้นวันนั้น ฉันไม่รู้เลยว่าเธอเจ็บปวดขนาดนี้ สุนัขหายใจสั้นๆ แต่ยังคงจ้องเขาไม่กระพริบ เหมือนกำลังตอบคำถามที่เขาเฝ้าหามาตลอดหลายปี ลมอ่อนพัดผ่าน ใบหญ้าไหวตามจังหวะ และขณะนั้นเอง สุนัขขยับปากเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามเปล่งเสียงออกมา แม้รู้ว่ามันจะไม่มีเสียงจริงๆ แต่มันใช้ดวงตาพูดแทน ดวงตาที่แฝงด้วยภาพเหตุการณ์สุดท้าย ที่มันได้อยู่กับเขาในวันนั้น ชายหนุ่มนิ่งงัน เขารับรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่สุนัขกำลังบอก ไม่ใช่แค่ความรัก ไม่ใช่แค่ความคิดถึง แต่เป็นคำสารภาพบางอย่าง ความจริงที่เขาไม่เคยระแคะระคายมาก่อน ความจริงที่ทำให้ใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ สุนัขยกอุ้งเท้าขึ้นช้าๆ แต่ที่อกของเขา แต่ตรงจุดที่หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ เป็นการแตะที่แผ่วเบา แต่หนักแน่นราวกับจะฝากข้อความสุดท้ายไว้ ชายหนุ่มตัวสั่น เขาเอื้อมมือจับอุ้งเท้าเล็กๆนั้นไว้ และทันทีที่เขาจับ สุนัขก็หายใจถี่ขึ้น ดวงตาของมันสั่นไหว เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างในวินาทีสุดท้ายของชีวิต หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอมองสลับระหว่างชายหนุ่มและสุนัข หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงความร้อนในหน้าอก สุนัขจ้องตาเจ้าของอีกครั้ง ครั้งนี้ลึกและชัดที่สุด เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทำให้ชายหนุ่มทรุดลงคุกเข่ากับพื้น เขากระซิบเสียงสั่น แทบไม่ได้หายใจ วันนั้น เธอเห็นอะไร สุนัขนิ่งไปครู่หนึ่ง และในวินาทีนั้นเอง ดวงตาของมันสะท้อนภาพบางอย่างขึ้นมา ภาพที่ทำให้ชายหนุ่มเบิกตากว้าง ร่างชา ลมหายใจแทบขาด เพราะภาพนั้น ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา ไม่ใช่ความบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องที่ผ่านไปแล้วให้ลืมกันได้ แต่เป็นภาพของใครบางคน คนที่ไม่เคยปรากฏในความทรงจำของเขามาก่อน คนที่สุนัขเห็นในเหตุการณ์วันนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลง ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขากระซิบถาม เสียงสั่นจนไม่เหมือนเสียงของตัวเอง เธอ กำลังบอกว่า วันนั้นมีคนตั้งใจทำใช่ไหม ดวงตาของสุนัขปิดลงช้าๆ อุ้งเท้าที่วางมานอกของเขากดเบาๆ เหมือนคำตอบที่ชัดเจนที่สุด คำตอบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน หญิงชราเบือนหน้าอย่างตกใจ มือเธอสั่น หัวใจเธอหล่นวูบ ชายหนุ่มหอบหายใจแรง ร่างสั่น น้ำตาไหลท่วมหน้า และทันใดนั้น ลมหายใจของสุนัขก็เริ่มสั่น ร่างของมันเกร็งเล็กน้อย เหมือนกำลังใช้แรงสุดท้าย เพื่อบอกความจริงอันหนักหนา ดวงตาที่กำลังจะปิดลงนั้น ยังคงมองเขา เหมือนกำลังขอร้องให้เขารับรู้ทั้งหมด ก่อนที่มันจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปลมหายใจของสุนัขสั่นแรง ขนบริเวณอกกระเพื่อมขึ้นลง แต่ดวงตาของมันยังคงตรึงอยู่กับใบหน้าของชายหนุ่ม เหมือนกำลังบังคับตัวเองให้ไม่หลับ เพื่อบอกความจริงที่ฝังอยู่ในหัวใจมาตลอดหลายปี ชายหนุ่มก้มลงแนบหน้าผากกับหัวของมัน เสียงเขาสั่นจนแทบไม่เป็นถ้อยคำ บอกฉันเถอะ ใครกัน ใครทำให้วันนั้นเกิดขึ้น สุนัขขยับอุ้งเท้า เลื่อนขึ้นเล็กน้อย แต่ตรงไหล่ของเขา แรงกดเบาแต่หนักด้วยความหมาย เหมือนกำลังบอกว่า ความจริงนั้นหนักเกินกว่าที่มันจะเฝ้าไว้คนเดียวอีกต่อไป หญิงชราสะอื้นเงียบๆมือจับอกตัวเองแน่น เพราะเธอเห็นแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การพบกันอีกครั้ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่าง บางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าความรักของคนกับสุนัข สุนัขค่อยๆหมุนสายตา จากหน้าเจ้าของ ไปยังทิศด้านซ้าย ช้า ชัด เหมือนกำลังชี้ให้เขามองตาม ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นทันที สายตาแดงก่ำ เขามองตามทิศที่สุนัขส่งสัญญาณ แต่สิ่งที่เขาเห็น ยิ่งทำให้ลมหายใจติดค้างในลำคอมากกว่าเดิม ที่ปลายถนน ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีเงาของคนคนหนึ่งยืนอยู่ ร่างสูง ยืนแข็งทื่อ เหมือนกำลังสังเกตเหตุการณ์ โดยไม่แม้แต่จะหลบฝน หรือขยับตัวไปไหน เงานั้นไม่ชัด แต่จงใจ เหมือนมาเพื่อให้เห็น แต่ไม่มาเพื่อให้เข้าถึง ชายหนุ่มเบิกตากว้าง เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างแล่นผ่านแผ่นหลัง เย็น ลึก และน่ากลัวจนใจเต้นผิดจังหวะ สุนัขมองเงานั้น ดวงตาเบิกขึ้นเล็กน้อย เหมือนจำได้ เหมือนคือภาพสุดท้าย ก่อนทุกอย่างในวันนั้นจะมืดลง ชายหนุ่มขยับตัวลุกขึ้นเล็กน้อย เขาจ้องไปที่เงานั้น ลมหายใจหอบ น้ำตายังไหล แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะโกรธ สับสน และเจ็บปวดอย่างรุนแรง หญิงชรามองตาม แต่ในเสี้ยววินาที เงานั้นก็เคลื่อนตัว เพียงก้าวเดียว แต่เร็ว จนแทบไม่ทันมองเห็นรูปทรงชัด ชายหนุ่มควักโทรศัพท์ออก มือสั่นจนเกือบหลุด เขาพยายามจะถ่ายภาพ แต่ก่อนที่นิ้วจะกดหน้าจอ เงานั้นหายไป เหมือนไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นเลย ลมพัดคลื่นความเย็นเข้ามา ใบหญ้าโอนเอ็นไปทั่วทุ่ง เสียงฝนหยุดสนิท จนรู้สึกเหมือนโลกกำลังหยุดหายใจไปด้วย ชายหนุ่มหันกลับมาทันที เขาก้มลงมองสุนัข ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก สุนัขจ้องเขา แม้ดวงตาจะเริ่มพร่า แม้ลมหายใจจะเบาเหลือเกิน ชายหนุ่มจับมันไว้ทั้งตัว เหมือนต้องการส่งแรงทั้งหมดให้มันมีชีวิตต่อไปอีกเพียงนิดเดียว เขากระซิบเบาๆ เสียงแตกพร่า จนแทบไม่เหมือนเสียงมนุษย์ เธอพยายามเตือนฉันใช่ไหม เธอจำคนที่ทำได้ใช่ไหม เธอเก็บไว้ ตลอดหลายปี เพราะกลัวฉันเจ็บ สุนัขสะท้อนลมหายใจสุดแผ่ว ดวงตากระพริบช้า เหมือนตอบว่าใช่ทุกคำ หญิงชราเอามือปิดปาก น้ำตาเธอไหลไม่หยุด เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า สุนัขตัวนี้ไม่เพียงรอเจ้าของ แต่ยังเฝ้าความลับอันเจ็บปวด ความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ชายหนุ่มก้มลงกอดมันอีกครั้ง สั่นไปทั้งตัว เธอ เห็นคนที่กำลังทำร้ายฉันวันนั้น ใช่ไหม ดวงตาของสุนัขสั่นไหว อ่อนแรง แต่ยังชัดพอ ที่จะตอบคำถามสุดท้ายของเขาได้ มันยกอุ้งเท้าพาดบนแขนเขา เบา แต่มั่นคง และในจังหวะนั้น หัวใจของชายหนุ่มเหมือนถูกกระชาก เพราะท่าทางของสุนัขนั้น คือคำตอบ คำตอบที่ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ คำตอบที่ทำให้เขารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้น ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ความโชคร้าย แต่คือการลงมือของใครบางคน คนที่ไม่อยากให้เขารอดกลับมา และสุนัข คือพยานเพียงคนเดียว ที่เห็นทุกอย่าง ลมหายใจของมันสั่นอีกครั้ง ช้า และลึก เหมือนกำลังพยายามพูดอะไรอีกครั้งเดียว ก่อนที่เสียงลมหายใจจะเงียบไปตลอดกาล ตอนจบของเรื่อง ลมอ่อนพัดผ่านทุ่งหญ้าอีกครั้ง กลิ่นดินหลังฝนตกอบอวลไปทั่ว ท้องฟ้าเปิดกว้าง แสงแดดอุ่นสาดลงบนร่างของสุนัขที่นิ่งอยู่ในอ้อมแขนของเจ้าของ ชายหนุ่มซบหน้าลงกับหัวของมัน น้ำตาไหลเงียบๆ แต่ไม่ใช่เพราะความสูญเสียเพียงอย่างเดียว หากเพราะความรักที่มันมอบให้ไม่มีเงื่อนไข แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต หญิงชราเดินเข้ามาช้าๆ มือของเธอสั่นขณะวางลงบนไหล่ของชายหนุ่ม เธอเอ่ยเสียงอ่อน เต็มไปด้วยความเมตตา มันรอเธอมาตลอด มันอดทนเพียงเพื่อจะได้เจอเธออีกครั้ง และตอนนี้ มันได้พักแล้ว ชายหนุ่มกอดร่างเล็กๆนั้นแน่นขึ้น แต่ความสั่นไหวในอ้อมแขนบอกเขาชัดเจนว่า สุนัขของเขาได้หลับไปอย่างสงบ หลับไปในอ้อมกอดที่มันรักที่สุด เขาวางร่างของมันลงบนผ้าคลุม ลูบหัวมันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนกระซิบเบาๆ ด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณที่อยู่กับฉัน ขอบคุณที่คอยปกป้อง ขอบคุณที่รักฉัน ไปพักเถอะ ฉันจะหาความจริงแทนเธอเอง หญิงชราเฝ้ามองด้วยดวงตาที่อ่อนโยน เธอเห็นความแข็งแกร่งในแววตาของชายหนุ่ม ความแข็งแกร่งที่เกิดจากความรักและการสูญเสีย ความแข็งแกร่งที่สุนัขตัวนั้นทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ฝนหยุดสนิท ท้องฟ้าสว่าง เหมือนโลกกำลังมอบความสงบให้กับวินาทีสุดท้ายของเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ ชายหนุ่มยืนขึ้น หันมองถนนเส้นเดิมที่สุนัขเคยมองทุกวัน สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะตามหาความจริง ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพราะมันคือสิ่งที่สุนัขของเขาสมควรได้รับ เขาเดินช้าๆออกจากทุ่งหญ้า แต่หันกลับมามองอีกครั้ง ยิ้มให้สุนัขตัวนั้น ด้วยแววตาที่อบอุ่นที่สุด จากนี้ไป ฉันจะเดินต่อในแบบที่เธอภูมิใจ หญิงชรายืนข้างร่างของสุนัข เธอย่อตัวลง ลูบหัวมันเบาๆ ก่อนพูดเสียงแผ่ว เจ้าหนูน้อย เธอทำดีที่สุดแล้ว หลับให้สบายเถอะนะลูก สายลมอ่อนพัดผ่าน หญ้าไหว เหมือนธรรมชาติกำลังกอดมันครั้งสุดท้าย และเรื่องราวของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ก็จบลงอย่างสงบ ด้วยความรักที่ไม่เคยหายไป แม้หัวใจจะหยุดเต้นไปแล้วก็ตาม เพราะความรักบางอย่าง ยืนยาวกว่าชีวิต และยังคงอยู่ในความทรงจำของคนที่มันรัก ตลอดกาล